เอาละค่ะนะคะเริ่มตั้งกันที่ข่าวแรกก็แล้วกันค่ะในส่วนของรายละเอียดของข่าวกันมั่งนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะนำโดยนายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้จัดกิจกรรมดีๆนะคะเป็นกิจกรรมปลูกต้นพุทธรักษาค่ะในโครงการหน้าบ้านสวยถวายพ่อหลวงเนื่องในวโรกาสนะคะวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชในวันที่ 5 ธันวาคม 2556 นี้ค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชในวันที่ 5 ธันวาคม 2556 ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะและก็สนองพระมหากรุณาธิคุณนะคะอันล้นพ้นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานำโดยนายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้จัดกิจกรรมนะคะปลูกต้นพุทธรักษาค่ะตามโครงการหน้าบ้านสวยถวายพ่อหลวงนั่นเองค่ะที่บริเวณนะคะหน้าสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2556 ที่ผ่านมาค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นวันนะคะที่มีความสำคัญของประเทศไทยวันหนึ่งก็คือวันปิยมหาราชค่ะนอกจากนั้นค่ะก็ยังมีทางด้านเจ้าหน้าที่นะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐของจังหวัดสงขลาทางแขวงการทางจังหวัดสงขลาธนารักษ์จังหวัดสงขลาแล้วก็รวมไปถึงประชาชนในจังหวัดสงขลาค่ะก็ได้รวมใจกันปลูกต้นพุทธรักษาและก็ดอกดาวเรืองจำนวนทั้งหมดนะคะ 29,999 ต้นค่ะ โดยในโครงการนะคะที่มีชื่อว่าหน้าบ้านสวยถวายพ่อหลวงค่ะซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะในนโยบายของผู้บริหารในด้านการฟื้นฟูเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะก็ได้ขอความร่วมมือค่ะไปยังส่วนราชการต่างๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงผู้นำชุมชนค่ะที่อยู่บริเวณใกล้เคียงรวมกันนะคะจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ข้าง ในหนนี้ขึ้นค่ะโดยริเริ่มนะคะรณรงค์ในพื้นที่ที่อยู่ในละแวกเดียวกับสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นพื้นที่นำร่องนั่นเองค่ะ โดยทางด้านนายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้กล่าวว่าโครงการนะคะนาบานสวยถวายพ่อหลวงเป็นโครงการนะคะที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลารวมกับแขวงการทางจังหวัดสงขลากรมธนารักษ์และก็ภาคีส่วนราชการบริเวณ5แยกเกาะยอค่ะแล้วก็ได้มีการปรึกษาหารือรวมกันนะคะว่าเส้นลักไส้นี้ค่ะที่บริเวณ5แยกเกาะยอเป็นบริเวณนะคะที่ตั้งของหน่วยงานราชการเป็นศูนย์รวมนะคะราชการของจังหวัดสงขลาอีกพื้นที่หนึ่งนั่นเองค่ะเล่าภาคีต่างๆนะคะก็ได้มีความคิดเห็นว่าอยากจะให้ถนนสายนี้ค่ะเป็นถนนสายวัฒนธรรมของจังหวัดสงขลาอยากที่จะรณรงค์นะคะรวมกันรักษาความสะอาดถนนสายนี้เพื่อถวายเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชในวันที่ 5 ธันวาคม 2556 ที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการประชุมรวมกับหน่วยงานต่างๆ ที่ได้มีความเห็นรวมกันนะคะว่าจะปลูกต้นไม้ทางไม้ดอกนะคะแล้วก็ไม้ประดับค่ะ โดยเฉพาะต้นพุทธรักษาสีเหลืองค่ะ แล้วก็ปลูกต้นดาวเรือง ในส่วนของบริเวณสระน้ำนะคะ ก็จะมีการปลูกบัวสีเหลือง แล้วก็ยังมีสีชมพูด้วยค่ะ ในส่วนของต้นพุทธรักษานะคะ แล้วก็ต้นดาวเรืองที่จะได้มีการปลูกในครั้งนี้ค่ะ ได้มีการเตรียมต้นกล้านะคะไว้จำนวนทั้งหมด 29,999 ต้นค่ะ ในส่วนของกองช่างนะคะของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้มีการออกสำรวจนะคะ แล้วก็ปรับปรุงพื้นที่ไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ เพื่อรวมกันในการพัฒนา แล้วก็เชื่อนะคะว่าถ้าหากว่าทุกคนนะคะให้ความสำคัญกับโครงการหน้าบ้านสวยถวายพ่อหลวง โดยริเริ่มด้วยเริ่มต้นนะคะจากศูนย์งานราชการ ก็คิดว่านะคะอาจจะมีเขาเรียกว่าทัศนียภาพนะคะที่สวยงาม และก็น่าอยู่อย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปีด้วยค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานำโดยนายนิพนธ์บุญญามณีค่ะ ก็ได้นำรองเกี่ยวกับการก็เรียกว่าทำถนนซ้ายนี้นะคะซ้ายตั้งแต่5แยกกยนะคะ เป็นถนนซ้ายวัฒนธรรม แล้วก็ได้มีการนำปลูก ก็เรียกปลูกต้นไม้ไมาจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะนำรองโดยการปลูกต้นพุทธรักษาแล้วก็ต้นดาวเรืองนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่จะเดินทางมาเที่ยวในจังหวัดสงขลาบ้านเรานั่นเองค่ะ